ตอนนี้ผมอยู่ที่เฮือน ที่เป็นห้องว่าเฮือนแม่นายเนาะจริงๆแล้วก็คนสะบัดตองจะเฮือนห้องว่าเฮือนปะละเนาะเฮือนสร้างสร้างละนะครับ
มันปะละเจ้า
ซึ่งเป็นเฮือน
ว่า
ไม้ ที่เป็นในแบบสองชั้นขนาดใหญ่ของตลาดสดสะบัดตองที่เหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตมาสัมภาษณ์แม่นายว่า เนี่ยในปีนี้อายุเจ็ดสิบสามละ
เจ้า
ครับผมอยากจะ ต้องบอกว่าฝากเฮือนก็ได้หรือว่าอยากจะอู้กับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับเฮือนโบราณนี่อย่างไรครับ
เจ้า ก็ป้าอยากให้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยอนุรักษ์ไว้
ครับผม
<coughs> เพื่อลูกหลานรุ่นก็ต่อไปจะได้หันว่าบ้านแตะกอนสมัยก่อนบ้านเรามีมาอย่างใด
ครับ
เจ้า แล้วก็ถ้าเราบ่อนุรักษ์ไว้แหมน้อยก็จะบ่มีบ้านแบบอี้ให้ลูกหลานได้หัน
ครับผม เนาะส่วนตัวแม่นายเหรอครับที่ที่อยู่เฮือนหลังนี้มาเหรอครับเห็นว่า
กว่า ค่ะ
บ่เคยแทบจะบ่เคยจากเฮือนหลังนี้ไปเลยเนี่ย
แทบจะบ่ได้ไปจากไหนเลยค่ะตั้งแต่เกิด แม่แม่จำได้ว่าบ้านหลังนี้อะแม่อายุเจ็ดขวบ ที่เปิ้นสร้างนะคะจนมาเดี๋ยวนี้แม่อายุเจ็ดสิบสามแม่ก็ยังบ่เคยไปอยู่ที่อื่นเลย
ครับผม
อยู่บ้านหลังนี้ตลอดแล้วผูกพันกับบ้านหลังนี้นักขนาด เจ้า ลูกหลานก็ บอกไว้ว่า จะให้ลูกหลานอยู่ตลอดไปถึงแม่จะตายก็ให้รักษาไว้ เจ้า
บ่เป็นหยังเนาะบ่ต้องร้องไห้เนาะมันเป็นความปิติเนาะบ่เป็นหยังเนาะเฮาเฮาเฮาบันทึกกันไว้เนาะ
อ๋อ <laughs> อ่า
สำหรับในเรื่องนี้วันนี้เนาะเป็นโอกาสดี
เจ้า
ได้เห็นรูปนี้ก่อนเนาะแม่เก็บอะไรอย่างได้ดีมากเลยครับ
<laughs>
เนาะ
รูปจ้างฟ้อนแม่มหรอ
รูปจ้างฟ้อนอันนั้น
<laughs> ที่ป้อแปลงอ่ะ <laughs>
ใช่ครับ ได้บันทึกไว้แล้วก็หลายๆรูปเนาะ
เจ้า
ที่หลายๆรูปที่คนเคย
เจ้า
หลายคนได้รู้จักและนำไปเผยแพร่จากบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ใน
เจ้า เจ้า
ส่วนหนึ่งก็จะขอแจ้งนะตรงนี้เนาะที่ถูกประกาศขายหรือว่าใครไปอ้างอิงอย่างในบ้านเฮือนบ่เป็นความจริงครับอันนี้จากเจ้าของเลยครับจากแม่จารุวรรณนะครับ
มาเป็นความจริง ความจริงค่ะ มันเป็นความจริงเลยค่ะ
บ่เป็นความจริงครับเรื่องหลังนี้บ่เคยคิดจะขายเลยนะ
มันมีในสมองว่าจะคิดจะขายจะขึ้นจะขายเลยเจ้า
ครับผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับเฮือน ตลาดสดสะบัดตองนี้บ่เคยคิดจะขายจะเอาไว้อยู่สืบต่อกันนะครับ
เจ้า เอาไว้ให้ลูกหลานอยู่สืบต่อไปค่ะ
ครับผม ขอขอบคุณแม่นักๆครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีค่ะ